Carry ไม่มีม็อบไม่มีนากา
<laughs> ของโคตรเยอะ ตอนนี้อยากได้แค่อาดา
ไอ้ที่ ไอ้ที่
เต้ยว่าไง
อ่า
ไอ้ที่แห่ตัวเองไอ้ที่แห่ตัวเองคือ
พี่ลี่จะแห่ตัวเองตลอดไป
กูแห
แย่แล้ว
กูฮือ
Battle Pass Level 14
ไอ้เต้ยเรายังไม่ได้เหรอวะ
ยังเลยเพื่อนแต่เต็มอยู่นะ
เออ สว่างขยะพี่ตีฮือฮือ
เหี้ยอะไรวะ
ขอให้ได้ไวๆนะ
เหี้ยอะไรเนี่ย
รู้กันขอให้ได้ไว
พี่เต้ยทำนินจาเสร็จยังเนี่ย
นินจาอะไรบอดหมดแล้วเนี่ย ให้ทำไรรอรีเตตัสฟรีไง
ไม่รู้ว่าวันไหนนะไอ้เหี้ยรีเตตัสฟรีอ่ะซีเอ็มบอกมาแน่อะแต่ไม่รู้ชาติไหนอะ
มาแน่แม่จ๋าเอาละ
มาแน่อะมันมีอยู่แล้วอะรีเตตัสฟรีใครก็บอกได้ว่ามาแน่แต่ไม่รู้ชาติไหนอ่ะ นั่นแหละคือประเด็น
มันบอกตั้งแต่วันที่1 เมษาว่าจะมี
มึงเล่นเกมไหนวะที่มึงร้อนจัดๆเลยทีเอบ้าที่ตายเป็นยี่
เต็มผ้า
ใช่ เกมมัน ไม่ไอทีดูไงก็แพ้อยู่แล้วแต่มันกดแอนติเมตเจอม็อบไอ้เหี้ยม็อบเหี้ยนั่นก็คือไอ้เหี้ยแหนกเกมก่อนหน้านั้นนู่น
แล้วเนี่ยออกบิงสเต็งผิดตรงไหนอ่ะ
เออไอ้เหี้ยเกมแหนกบิงสเตนน่ะไอ้สัตว์เย็ดแม่เจอเรนเจอร์กับเลยแจ็คบิงสเตนไม่กินบาไอ้เหี้ยหัวจะปวด
กูบอกว่าเนี่ยบิงสเต็งอ่ะมันเอกกูลี่ เอกกูลี่
พี่เต้ยติ๊บฟรี
เย็ดแม่
มึงเชื่อกูดิ
ไปเกือบ200อ่ะเมื่อวาน
คือสูตรของแม่งคือบิงเข้าไปตีพอตีสู้ไม่ได้สิ่งไอ้เหี้ยนั้นออกแล้วทิ้งกูไว้กลางทางไอ้สัตว์
อ่า ผิดตรงไหนล่ะ
เย็ดแม่บิงสเตนไอ้สัตว์ กูไม่เจอมานานมากแล้วนะแม็กแหนกออกบิงสเตนเนี่ย คนกดตามกูเย็ดแม่ไอ้สัตว์
Someone TP, the invoker TP.
แม่งมีเยอะมากเลยเว้ย
Run, run.
ทีมงานเหี้ยไม่รู้เย็ดแม่เต็มไปหมดไอ้สัตว์ ไม่มันมีทีมงานของไอ้เหี้ยดูจอเป็นต่างชาติด้วยไอ้สัตว์ ไอ้เปรต แม่งมาคิวเดียวกันปาร์ตี้เดียวกันอ่ะ
ไอ้เหี้ยมันมากดได้มาเหรอ
เออคนเล่นมา
สัตว์
ไม่หักกว่ากูไม่ถึง1 นาที3 อันติดกันอ่ะ
มันไม่แคร์มึงด้วยดิตรงเนี้ย ยิงไปแล้ว
เอ้ยมึงเจอนี่อ่ะพอดหนึ่งโอจีเช็คโอเวอร์สติ๊กเฮียนี่ตลอดเลยเหรอวะ
เออกูเจอมันบ่อย
มันไม่เคยเปลี่ยนชื่อเลยนะเว้ยพอดหนึ่งโอจีดอทเช็คโอเวอร์สติ๊กเฮียเนี่ย
กูเจอมันบ่อยอยู่
มันซื้อไอดีคนไทยมามั้งถ้ากูจำไม่ผิดใช่ปะ มีคนบอกอ่ะ ไอดีเจอมากมึงแรงเท่าไหร่
แรงเท่าไหร่วะ2,000 กว่าแล้วมั้งกูไปแล้วว่าคนจีน
แล้วมันเล้งเท่าไหร่ไอ้พอดหนึ่งโอจีสติ๊กเนี่ย
อันนี้ ที่นี่มีบอสอีกรอบ ดัดดัดดัด ไอ้เหี้ยคนเหี้ยอะไรบล็อกไปสองรอบสามรอบแล้วไอ้ตัด แม่ ไอ้โกรธทำทรงดูดิว่ากูตะโกนดัดไอ้ดัดร้อง
ซื้อแล้วซื้อเต็มเลย
โกรธอะไรเหี้ย บอยอะไรเหี้ยวอลเกอร์ไอ้สัตว์ อืดจังวะไอ้เหี้ย นั่น นั่น
โยโย่ อะไรกัน
ไม่เล่นเหนื่อยแล้ว
ที่ดูที่มือขวากูด้วยแค่นั้นแหละ
อืม อะไรจาน
หวนแล้วแย่แล้ว
การ
นี่จะดีโน
อะไรพี่ไอซ์
มีดเข้าอ่ะดิ
มีดปอกผลไม้
มึงเอามาจากไหนมึงซื้อหรือมึงเปิด
ไม่ได้เปิดไม่ได้ซื้อ
เย็ดแน่เอาอีกแล้วเล่นเหงือโง่เซตเต็มตัว
เฮ้ย
ว่าอยู่สัตว์ อุปกรณ์กูเต็มก็นั่นแหละ
เดี๋ยวอโลเดี๋ยวอโลนั่นแหละ ปับ
ซื้อมา 9,000
ปับ ปับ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  ไม่ได้ดีเพื่อน
<laughs> เข้าวงการมีด
คือที่อะไรกูถ่ายมา
เข้าวงการมีดก็ต้องมีถุงมือเปล่าไอ้สัตว์
เที่ยของป่าไม่มี
ไอ้เหี้ยแห่ตัวเองมันติ๊กมีกูมารวมๆกันตั้งแต่มันเริ่มฮือแห่เนี่ยกูว่าน่าจะโดนไปน่าจะโดนไปสัก5,000แล้วมั้งกับห้าฮือแห่เนี่ย
เอาไหมกู ไอ้เหี้ย ตายดิไอ้สัตว์ กูไปแล้วไอ้สัตว์
เฮ้ยโดนเบรกเกอร์ด้วยเหรอไอ้สัตว์ ซับไหนนี่
มึงจะเอาหรือมึงไม่เอาไอ้เหี้ยบีเลย ไม่ให้กูบินอยู่ได้ไอ้สัตว์
อ้าว
เออ
เอาแล้ว
โอจีเช็ค เอากู
อาร์เซนอลก็แห่ตัวเองอยู่ที่เดิม
ไม่ไอ้เหี้ยกูบอกว่ามันเด็กแมนยูไอ้ที่อะร้อง glory glory แมนยูไนเต็ดอยู่ในดิสนั่งร้องอยู่คนเดียวทั้งวันอะ
ลองอาร์เซนอลไม่ได้อาร์เซนอลก็โดนเหมือนกู
เหี้ย ไก่ยังโดนเลยโดนหนักสุดแล้วด้วยมั้ง
ถ้าอาร์เซนอลแบบว่าไม่ได้แชมป์พี่ดีรู้สึกไง
แชมป์มึงอย่าปากดีเหี้ยเป็ด
แชมป์ที่อะไรแมนซี่ไปไกลได้หนุ่ม
วันนี้อาร์เซนอลจะเปิดเข้าเยือนถิ่นอาริอันอารีนายิง 18-0 มีอะไร ทำไมพี่ทำ
แล้วแผ่นใหม่มันบอกมันจะมาวันไหนวะ
กลางเดือนแต่ไม่รู้จะกลางเดือนจริงไหมน่ะ
19 เฮ้ยแพทไหนเนี่ย
ไม่ใช่แผ่นใหม่ตัวเองดิ
กลางเดือนกลางเดือนนี้แหละแต่ไม่รู้ว่าแม่งจะมาจริงหรือเปล่า
สวย แพทดอทเอาไปทำไมวะกูรอแพทแรกอยู่นี่
เออไปรอแผ่นแรกเถอะ ได้เวลาแน่นอน
จริง
กัดน็อต
แล้ว
ไม่รู้เวลาเลยสัตว์
ตัวละครใหม่มันมายังเนี่ย ไอตัวละครใหม่มันไม่เข้าแล้วเหรอ
พี่นี่แอบตัวเอง
แล้วความใหม่จะเข้าแล้วกูว่าควายเล่นก็เก่งเป็นยูนิเวอร์แซลดาเมจเวลหนึ่งดอกละร้อยสกิล
เอาอีกแล้วไอ้เหี้ย
เห็น
ควายเล่นก็
โอ้อัพ
มึงบอกว่าอินวอเกอร์เป็นยูนิเวอร์เซลตัวยูนิเวอร์เซลโกงกว่าอินวอเกอร์มึงไม่ไหวเลยเพื่อน
เต็มอัพเต็มเวล 350
ควายเล่นก็เก่งประมาณ 100ตัวแล้ว
damage ต้นเกมอะ damage สรุปไอ้อินวอเกอร์ damage ต้นเกมหมดไหม
โหก็เฮียไอ้แม่ไอ้สัตว์ขยะสองที่ตี
ยูนิเวอร์เซลนะเว้ย
ยูนิเวอร์แซลเฮียมึงก็ไปเล่นดิสัตว์ถ้ามันรักคลิปเก่งมันเป็นยูนิเวอร์แซลที่รักคลิปได้ขยะที่สุดกูเล่นมาเลยว่าไอ้เฮียตัวอื่นยังเก่งกว่าอีก ยูนิเวอร์แซลเฮียโดนกดเป็นขี้
โกงทุกตัวแต่ตัวเองเล่นกากทุกตัว
เดี๋ยวมีคนใส่หนึ่งแล้วเพื่อน
ตัวไหนมันจะโดน nerf ไปเตอร์มั้งวะ
ขยี้ใบนี้ผมครับ เนี่ยมันบวกกลางวันก็ปัญญาอ่อนเลยครับ
อยากกินก๋วยเตี๋ยวร้านไหนดีครับ
เป็นพระเจ้าบริสุทธิ์ครับผม NTY เหี้ยของเหี้ยหมูเดินมาตายสัตว์ นี่ตอนนี้แรงกูไม่รู้จะบอทที่ไหนแล้วว่าบอทกูหมดแล้วกูรออาชีพใหม่มา จะบวกยังไงให้ชนะ
ฮีโร่ฝั่งขวามันเล่นอย่างยากเกินแม่ เอ็นดีควายแม่ต้องติดไฟก็สู้ไม่ไหว แต่ในสาระมันก็เจอวอยอีก
เหี้ยมึงอ่านเกมขาดทุกรอบอะทุกเกมที่กูนั่งดู มึงมีสิทธิ์ไหม อันนี้กูถามจริงเลย
กูไม่ได้อ่านเกมขาดหรอกมึงอะกาก
ไม่โดน
พี่นี่เล่นอะตอมเหรอไม่พี่นี่โบเกอร์ฝั่งเปิดไม้ด่าทีมอยู่ทัวร์
ไอ้เหี้ยไหนเล่นฮัตก้าแล้วมึงเก่งจริงมึงกด first pick ทีไอ้สัตว์
ออฟออฟออฟลันลัน
แม่งจะบวก มึงดูอีกทีมแม่บอกให้กูเอ็นพ่อมึงไงไอ้สัตว์
มึงทำบิ๊กสเตนเหมือนไอ้เหี้ยแหนกกันไว้ไอ้สัตว์ แตก
เออพี่เต้ยโดนพ่อ
ไอ้เหี้ยบอกฝากบอกเอ็นว่าแม่งไม่กิ้ง
มันไม่กิ้งออกวะ
ดีไปแล้วโดน วัวผิด
เอาไปติ๊กเหี้ยโคโนบอย
เหมือนในเนี่ยตอนกูเล่นโอดีเลยสัตว์กูกำลัง200ได้ออกขิดเย็ดแม่ติ๊กกูว่ากูไม่มีวับ
เหี้ยยิงเป็นเจ้าเข้าเลย
ไอ้เต้ยเหี้ยนี่กูจัดให้มัน11 วันนะ
ไก่
ปากดีเกิน11 วันแล้วค่อยมาพิมพ์มึงอาจจะดูได้ต่อไป หรือมึงนับ1 ถึงล้านก็ได้เดี๋ยวก็ครบ
ไปไหนของมันวะ
ไอ้สัตว์
คือละการไอ้เหี้ย
โอหนึ่งโอจีโอเวอร์สติ๊กไหม ฟาร์มสแต็กน่ารัก มันใช้วิชาพรางตัวอยู่ฝั่งซ้ายไอ้เต้ยหลังต้นไม้
อยู่ไหนวะ เหี้ยแล้วไงเหี้ยแล้วเหี้ยแล้ว เหยียดแม่กูเป็นลมไอ้สัตว์เออเอา
เรียบ
วิชาทำตัว
โอ้โหใช้วิชาพรางตัว เฮ้ยเกือบโดนดูมเย็ดแม่โดนดูมาแตกเมื่อกี้ เย็ดแรกแมนต้าหลบว่ะ เอ้า
โดนเนี่ย
ยังไม่ดูมีอีกเย็ดแม่รอพ่อมึงเอาดูมาแล้ว
งานคอลแล็บตอนไหนครับ
แล้ว เฮ้ยไอ้ แพ้แล้วแพ้แล้ว
ไม่เสียไม่เสียได้ไง ออก
รักเกิด
มาแบ็คไม้หมูสัตว์
แตก
ทำไมหมูล็อก damage มันเหี้ยอย่างวะ
ไปแบ็คมา มันพอทำมันที่อะไรของแม่งวะ สงครามคนจีนไอ้สัตว์
คนจีนใส่กันแล้ว
ไอ้เต้ถ้ามึงกดเป็นกู offlane มึงไม่ชอบตัวอะไร
ตัวอะไรอะที่มันถึงตัวมึงอะ support อะ support
เอาอะไรว่าเซอร์ไมจะเปิดดีไหมไปเล่นดิ
ให้คำแนะนำได้แต่อะไร
ถ้ามันคนเล่นเยอะมันก็ earn ได้อยู่อะแล้วมันก็จับมันลงมาเติมหลักอยู่ดิ มันเหมาะสำหรับผู้เล่นใหม่นะมันมีแพ็คที่มันจะได้เงินคืนอะ เติม3,000 Moonstone พอมึงเลเวลครบปั๊บมันจะให้ Moonstone คืนแล้วของที่มึงใช้เวลก็จะได้เท่าเดิม เหมือน battle pass คืนไอเนี่ยคืน point แบบ Apex อะ
ยังไม่รู้เลยว่ากี่ point ตอนที่ซื้ออาจจะแพงกว่า3,000ก็ได้
Apex อะสมมติถ้ามึงเติม BP ใช่ไหมหนึ่งครั้งปั๊บแล้วมึงเลเวลจนถึงเลเวลสุดท้ายอะมันจะคืนเงินทั้งหมดให้มึงเว้ย แสดงว่ามึงจะเติมถ้ามึงเล่นตลอดเป็นผู้เล่นเล่นตลอดเวลามึงเติมครั้งเดียวมึงจะได้ BP ทุก season เลยตลอดกาล ไอ้นี่ก็ทำแค่
เฮียโดนเสร็จโกเลมระเบิดใส่ อะไรว่าเติมฟรีอะไรนะกูไม่เข้าใจดิกูรอที่เพื่อน
ที่จะตีมานะ
ใช่
ไม่ได้
ฮือจัด
มีใน Discord ต้องไปหาเคยส่งไปบ้าง
ไอเต้ยดูดไม่โดน
ตายเย่แล้วบอย โอ้เจ็บแม่
รอติดกูแดกควาย
กูแดกตกไอโยโย่มาแล้ว
เคยทำให้ไงเหี้ยเนี่ยไอ้สัส
อะไรตกโยโย่
เฮียมันด่า what with this dog อะ
ใครมาถามที่ฮู
ไอ้นี่ไงไอ้นี่ไง
โค้ดหนึ่งโอเวอร์สติ๊ก
เช็ค มันด่าโอจีเช็คอยู่
and fucking Mate Slayer in 2024แล้วมึงถามดิว่าชุดบาย ถามดิ
เดี๋ยวไปถามเลยมันร้อนกันอยู่
มึงคุยกับมันดิว่าชุดบาย
ไม่คุยไอ้นี่อ่อน
ว่าชุดทีบายเดี๋ยวไปเตอร์กูอยากรู้2025มันจะซื้ออะไรดี
อย่าไปคุยกับมันเยอะพวกนี้เนี่ยอ่อน
คุยกับมันทีไอ้เจอมากไอ้สัส
จอมานบูเพื่อนกูบอกให้คุย
จนที่หมายพวกนี้
พี่คงอยู่มาเลย
ไอ้วันนี้มึงว่างอยู่เหรอ
ใช่
ลง TOT ลง ET กันก่อนไหม
TOT อะได้มั้ย ออฟมิดออฟมิด
ไอโยโย่นัดเลย4 ทุ่มทีโอทีงั้น
โอ้4 ทุ่มเฮียกูมาถึงตอนนี้
แล้วมึงจะว่างทีตอนไหน
ไปกินข้าววันเนี้ยพรุ่งนี้กูนอนกูยังไม่ได้นอนกูไม่ได้นอนมา2 วันแล้ว
ก็ไม่ได้แล้วกว่ามึงจะรวมคน
ถ้า ตอนเนี้ยได้ ตอนกูจะนอน อุ้ย
เหลือจะเชื่อ
อยู่ในไอแฟงเข้าเกมเอาหัวมาเรานี่กูดิ
ไปกรอกน้ำครับไปช่วยแม่กรอก
เอาไม่ไหวเฉยไม่ไหวเฉยเด้อบอกแล้วว่ามี
ไม่ไหวดิไอ้สัตว์
damage ไอ้เหี้ยเออนะมันดูไม่มันสู้ไม่ไหว
ได้ไหมพี่แฟงยิ้มหัวหน่อยดิ
ไม่ damage 350 380เก็บรีเก็บเองเลย
ไปช่วยแม่กรอกน้ำ
เรียบร้อยแล้วแม่
กู อะไรก็โดนผ่านกูไปเมื่อกี้
เฮ้ยเกือบฮือแล้วมึง
โอ้ยเหี้ย เหยียดแม่เฮลเฮลเฮล
มันตามมาล็อกมึงมาไอ้เต้ย
มาแล้ว หมูล็อกกู ไอ้เหี้ย
เปิดไปดิ
แม่มึง ขังข่าวปิ้ง
โอ้โห
โอ้
โคตรสว่างฮือไปฟาร์มเลนเฉยเย็ดแม่ตายเหี้ยไอ้นี่ไปตายอีกมึงโคตรโซโล่แรงเลยเหี้ยเต้ย
ว่ามันมีหิน เพื่อนมาแล้วตัดนี่ไง เพื่อนมาแล้ว
นั่นไงนี่ไง
เพื่อนมาไหว
นี่ไง ไหวเหี้ยอะไรมันยังไม่ใช้ออคิดเลยอินวอเกอร์ไอ้สัตว์ ฮือ
ทำอะไรอ่ะ
เฮ้ยมันใช้ออคิดไปกับใครวะไอ้สัตว์
มึงดูดิมันร้องกันอ่ะมึงถามดูมเลยดูมน่าจะรู้
ยืดดูเขาเปิดคีย์บอร์ด
cannot click fucking อ่ะ
คีย์บอร์ดใครวะ ออคิดปะ
มิดทูมิดทูมิดทู
เฮียแล้วบอกกูว่าจะให้กูเอ็นหนังหมา
นี่ไงเอ้ยโดนเอ็นแล้ว
ก็กูบอกให้มึงทำเดดารัสมึงชกไม่ไหวเลยเต้ยฉากก็ไม่มีนี่
ฮือฮือฮืออาร์เซนอลแห่ตัวเองอาร์เซนอลแห่ตัวเองอาร์เซนอลแห่ตัวเองว้าวแชมป์อีกแล้วฮือ
ฮือฮือ
ก่อน
ฮือ
อะไร
ก็บายแบ็กมาเมื่อกี้มันก็เลยแย่ ต้องไปไหนหมดวะ ขอบคุณมาก ไหว แกล้งตีดิแกล้งตีโทเมนเตอร์ดิ งามนะ
อยากได้ฉากจนตัวสั่นเลยมึงไงสัตว์
ไอ้เหี้ยมานาไม่พอแล้วไง ยังไงมันตายหมด
ถ้าเกิดเจอเชนอะไรต้องเกิดมาแก้ทางได้ไหม
ได้แดกได้อยู่
กว่าจะแดกได้มึงระเบิดก่อนแล้วหรือเปล่าเจอเชนอ่ะ
ถ้าโดนยิบช็อตยิบอะไรก็ไป
อีกแล้วนะ
กูต้องออกไปฟ้าเข้า
ที่น่ารัก
เรียกกันก็มีแล้ว
อืม
สวัสดีครับมาดูครั้งแรก
ครับผม ไอ้เจ้าบอยตายตัด
สตอมตัวนี้แบกกว่าสตอมอีกคนเยอะ
เอาตายบ่อดิอย่างนี้
จะแพ้แล้ว ตอนแรกเหมือนจะชนะ
ไม่มีแบ็คคิงวะ
ใครไม่แบ็คคิงทั้ง
วอยไง
เอ็นมิด
ไปปุ๊บปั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 บสงสัยเหี้ยอะไรหลายตัดปับปับปับ
อุ้ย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 
โดนโคโนแม่งทั้งทีแม่งไปเลยแล้วกัน
เออเอาพอสด้วย
ปับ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 ปุ้มโดนดูไม่เหี้ย ยังไงอะ ยังไงไหนเล่า ปับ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 ตีตีธรรมดาตีธรรมดาตีธรรมดา เย็ดแม่มึงไม่ตี
แบก
เฮ้ยดูมินี่ก็พยายามแบกอยู่นะ
พยายามแบก
ไอ้วอลล็อกกันซื้อไบแบ็กโง่จัด
โกรธหรือเปล่า ถ้าโกรธก็ซื้อได้อยู่นะ ไล่เหี้ยสีน้ำเงินมึงไม่สั่งแผนสั่งเหี้ยอะไรวะ โอ้เททำเททำเททำ เหี้ยหลังจากคำว่าเอ็นมา20 นาทีอะ
Solo queue.
เอ็นเอ็นเอ็น เอ็นมากๆไอ้เหี้ย เอาได้อะไรวะสีม่วงๆเนี่ย เอาล่า มาพลายเพล อันนี้สรุปว่าลงกี่โมงนะ
ไปแล้วครับแชทเจอกันค่ำๆลงหอ
ไปแล้วครับเจอกันค่ำๆลงหอเจอกันจ้าว่ากันใหม่พรุ่งนี้อาจจะไม่มากูทำ
เอา
damage ไปแค่19,000อะสวัสดิ์ที่ไป ไปก่อนจ้า หมัดกระบี่มาไหมไม่มาหรอก